ดูสาวน้อยของเรานะคะ แต่งตัวหน้ากลมบ๊อก ตากลมบ๊อก ห่วงแต่สวยค่ะ กลัวแต่จะไม่สวยสำหรับสตูลน้อยของเรานะคะ น่ารักได้ทุกมุมเหรอลูก หนูได้ทุกน่ารักได้ทุกเวลาค่ะ ส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ได้ทุกเวลาค่ะ ดูนะคะ กรีดกายแต่งตัวนะคะ โอ้ยยกขาเบาๆหน่อยลูก สตูลยกขาเบาๆหน่อย เป็นสาวเป็นนางนะลูกนะ เป็นสาวเป็นนางอย่ายกขาสูงนะสิลูก อายพ่อแม่ FC นะ ทำตัวให้เรียบร้อยหน่อย คนสวย ใครจะคิดนะคะว่า จากที่เป็นเด็กน้อยที่แบบว่าขนก็ไม่มีเนาะ ขนก็ไม่มีตัวเล็กๆ จะกลายเป็นสาวน้อยขนฟูแบบนี้ค่ะ สาวน้อยขนฟูหางฟูตอนนั้นหางก็ ขนก็เกลอะกรังนะคะ ไม่แทบจะไม่เห็นเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็นอนนะคะ นอนมองแม่ค่ะ นอนมองแม่ว่าแม่ทำอะไร ไม่ได้หลับนะคะ ขานี่ชี้ขึ้นก่ายขอบตู้ ตาก็จ้องมองแม่นะคะ อยู่นะคะ เอ็นดู <laughs> เอ็นดูนางนะคะ เนี่ยค่ะ นางทำให้แม่กิ่งมีความสุขได้ทุกวันนะคะ ทุกๆวันที่แม่กิ่ง เนาะ ที่แม่กิ่งแบบดูนางเห็นนางอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความสุขได้ตลอดค่ะ มีความสุขได้ตลอดกับเขา เลยไม่อยากดูความสุขของสตูลคนเดียวค่ะ ก็เลยต้องส่งต่อมาให้กับพ่อแม่ FC ได้ดูได้เห็นด้วยเนาะ กับความน่ารักของสตูลของเราค่ะ และนี่ก็เล่นอยู่คนเดียวนะคะ เล่นอยู่คนเดียว มีความสุขมากมาย ไม่มีใครมีความสุขเท่ากับสตูลของเราอะค่ะ คนเดียวก็เล่นได้ค่ะแม่ คนเดียวก็เล่นได้นะคะ สนุกนะคะ เขาสนุกของเขานะคะ แม่กิ่งก็ปล่อยให้เขาเล่นแบบนี้ค่ะ ก็นั่งมองลูกก็มีความสุขไปด้วยนะคะ คนอื่นออกนอกห้องกันหมดแล้วนะคะ แม่กิ่งเอาออกนอกห้องหมดแล้ว เหลือแต่สตูลกับทองเต็มค่ะ เหลือแต่สตูลกับทองเต็ม2คน ดูนะคะ ดูความน่ารักของนาง อุ้ย คึกคัก คึกคักมากเลยแม่ สนุก สนุกจังเลย ทองเต็มก็นั่งมองน้องเล่นนะคะ ดูความน่ารักน่าเอ็นดูของสตูลไปนะคะ ยังไงดูให้จบนะคะ ดูให้จบนะ เพราะว่ามันจะมีพี่ๆด้วยเนาะ พี่ๆอยู่ด้วยตอนที่อยู่โซนข้างล่างค่ะ แต่ตอนนี้ดูสตูลก่อนค่ะ ดูสตูลมีความสุขก่อนนะคะ ดูไปยิ้มไปกับสตูลนะคะ ส่วนบุญมีของเราก็เนี่ยค่ะ บุญมีก็นั่งมองสตูลเหมือนกันนะคะ นั่งมองสตูลเหมือนกัน ถึงขนาดกดเบาะลงเลยนะคะ เพื่อที่จะดูสตูลเล่น ขา <laughs> ขาเขานะคะ <laughs> โอ้ยเนาะลูกสาวของแม่ ลูกสาวของอีแม่ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ ใครจะว่าน่ารักหรือเปล่าไม่รู้ แต่สำหรับแม่กิ่งลูกแม่กิ่งน่ารักทุกคนค่ะ แม่กิ่งมองว่าลูกแม่กิ่งน่ารักทุกคน เห็นเขาแข็งแรงดีมีความน่ารักแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ ชื่นใจกับความที่เราได้ฟูมฟักเลี้ยงดูเข้ามาให้เขาเติบใหญ่เนาะ เติบใหญ่มาแล้วก็มาแข็งแรงและส่งความน่ารักแบบนี้ค่ะ เป็นอะไรที่ภูมิใจเหมือนกันนะคะ ภูมิใจเหมือนกันว่าอย่างน้อยเราคนไม่เคยเลี้ยงแมวเนาะ ก็เลี้ยงแมว น้อยตัวที่ผ่านความเป็นความตายมาให้เขาแบบว่าเติบโตมาแข็งแรงแล้วก็น่ารักได้แบบนี้ก็ถือว่า ดีใจค่ะ ดีใจ เอ็นดูนางนะคะ เอ็นดูนางเล่นนะ แม่กิ่งคิดว่าพ่อแม่ดูคลิปนี้แล้วน่าจะดูไปยิ้มไปกับความน่ารักของสตูลนะคะ <laughs> โอ้ย ไม่มีคำบรรยายจริงๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างล่างดูท่านอน หมดฤทธิ์ค่ะ หมดฤทธิ์แล้ว อันนี้ก็เป็นช็อตของพี่ทองเต็มขั้นกลางนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็วิ่งเล่นวิ่งไล่กันกับสตังค์พอได้ลงมาข้างล่างก็เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมวดตอนเช้าแล้วนะคะ เป็นหมวดตอนเช้าลงมาข้างล่างแล้วเนาะ ก็จะวิ่งเล่นไล่กับสตังค์นะคะเขา พ่อแม่บางท่านก็อยากเห็นเนาะ อยากเห็นสตูลกับสตังค์วิ่งเล่นกันไล่กันก็เนี่ยค่ะ บางทีเวลาเขาเล่นกันไล่กันแม่กิ่งก็ไม่ค่อยได้ถ่าย โทรศัพท์ก็ไม่ได้อยู่ในมือค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่วันนี้พอดีพวกเขาเล่นช่วงที่แม่ถือโทรศัพท์อยู่ก็เลยจะถ่ายให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นนะคะ แม่กิ่งขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่รักและก็เอ็นดูลูกๆแม่กิ่ง ครอบครัวตระกูลทองสายฟ้าของเรานะคะ สายฟ้าก็ยังเดินกระเพกกระเพกลักษณะนี้อยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเนาะ ถึงจะเดินกระเพกแต่ถ้าเขาไม่เจ็บปวดก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าดีมากๆแล้ว เขาถือว่าเขาได้ชีวิตใหม่เพราะคุณตาคุณยายหมอนะคะ ได้ชีวิตใหม่เพราะว่าคุณตาคุณยายหมอเมตตาให้เขาได้ผ่าตัดเนาะ เป็นอะไรที่ ได้บุญมากๆค่ะ ได้บุญมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆกับที่สายฟ้าเขาได้ชีวิตใหม่ตรงส่วนนี้เขาไม่ต้องทนทุกข์ทรมานนะคะ ดูความน่ารักของลูกๆแม่กิ่งกันไปนะคะ เดินสวนสนามกันนะคะ ทั้งนางแบบ ทองมณีแม่กิ่งให้ฉายานางว่าเป็นนางแบบนะคะ เพราะว่าเวลาที่แม่กิ่งไลฟ์ทาง TikTok เนาะไลฟ์ทางต่อเนาะ นางจะเดินแบบตลอดเลยนะคะ เดินไปเดินมาไม่หลับไม่นอน คนอื่นเขาหลับเขานอนกันนางไม่นอนนะคะ นางก็จะเดินวนอยู่นั่นนะคะ ก็เลยให้ฉายานางว่าเป็นนางแบบประจำบ้านนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็คึกคักคึกคักนะคะ คึกกันมากมาย ขอบคุณนะคะ แม่กิ่งขอบคุณทุกๆกำลังใจพ่อแม่ FC ทุกท่าน ที่ได้เข้ามาร่วมดูร่วมรับดูรับชมคลิปให้กับแม่กิ่งนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่กิ่งกับแมวจรด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าห้องเราจะได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ยังไงก็ฝากดูโฆษณาให้พวกเราหน่อยนะคะ ฝากดูโฆษณาให้พวกเราหน่อยค่ะ เพื่อที่ว่าแม่กิ่งจะได้ ค่าโฆษณากับเขาบ้างค่ะ ถึงแม้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งจะได้ไม่เยอะค่ะ เดือนหนึ่งได้แค่ประมาณ 4,000 ก็ยังดีเนาะ 4,000 กว่าบาท งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ